พี่มา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาชมนะครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับและพี่ไผ่สุดหล่อครับ นี่คือการแข่ง 2-2 แบบครับแบบเชิงตึงนะครับ เล่นแบบนักแข่งเลยนะครับ ห้ามอย่างเดียวครับห้ามเล่นระเบิดอย่างเดียวครับ อย่างอื่นใช้ได้หมดครับ
ห้ามเล่นระเบิดอย่างเดียว
ห้ามเล่นระเบิดอย่างเดียวครับ อย่างอื่นเล่นได้ทุกอย่างครับ ครับน้องมังกรขยับครับ อันนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์เล่นเองเลยนะครับเล่นสดๆเองเลยนะครับ ครับนี่การแข่ง 2-2 นะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์และพี่ไผ่นะครับ พี่ไผ่สุดหล่อนะครับ น้องมังกรจะแข่ง วันละ3เกมใช่ไหมมังกร อ้าวยิงจากด้านหลัง
อะไรยิงอย่างนั้นนะ
ไหนคนไหน
เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
พี่ไผ่ไปเลยเขามีแค่ปืนอันนั้นน่ะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วนู่นอีกคนหนึ่งนู่น นี่อยู่นี่อยู่นี่ฝั่งหนึ่งนี่อยู่นี่ฝั่งหนึ่ง โอ้เขารุมพี่ไผ่นะ
พี่ไผ่ระวัง
พี่ไผ่ระวังหมอก <laughs> โดนแล้วครับย่อยยับย่อยยับของจริงของจริงโอ้โหโดนครับโดนนำไป 1-0 นะครับโอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับแค่ 1-0 ครับ ถือว่ายังชิวๆครับยังชิวๆ เอามังกรได้กระสุนปืนละ ได้ปืนถนัดแล้วใช่ไหมเนี่ย ได้ปืนถนัดแล้วครับ อ้าวไปแล้วไปเลย มาแล้วมาแล้วเตรียมยิงลูกเตรียมยิงเลยครับเตรียมยิงครับ ระวังเข้ามาทีละสองคนเด้อ ตั้งไอ้วอลล็อกลูก ตั้งไอ้วอลล็อกก่อน แล้วค่อยไปยิงค่อยยิง เอาละเอาละ อ้าวเจอน้องมังกรทองครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ของจริงครับของจริงครับ
รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องอ้อมมาข้างหลัง
อ้าวอีกคนหนึ่งอยู่ไหนครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวเก็บเลยครับเก็บทีเดียวเลยครับของจริงครับนี่ของจริงนะครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับของจริงครับ <laughs> ของจริงของจริงของจริงโอ้โห เขากะว่าจะอ้อมอยู่ด้านหลังนะเมื่อกี้ครับ อ้อมอยู่ด้านน้องมังกรดูครับน้องมังกรดูแผนครับให้พี่ไผ่ยิงอีกฝั่งหนึ่งครับ ยิงล่อครับมังกรก็วิ่งมาอีกที่หนึ่งครับด้านหลังครับ แล้วก็ยิงไปไม่อั้นนะครับยิงแบบไม่อั้นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะลมทั้งยืน
พ่อเอาพ่อผมบอกหน่อย
เมื่อกี้เปิดแอร์เย็นมากเลยนะ นี่เบาแอร์แล้วเบาเอาปุ๊บพอเบาแอร์ปุ๊บร้อน อ้าว อยู่ไหนครับ โอ้วันนี้มังกรน้องมังกรแต่งชุดกระต่ายเหรอเนี่ย ส่วนพี่ไผ่แต่งชุดนอนใช่ไหมเขาเรียกว่าชุดนอนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเขาตั้งไอวอลสีแดงใช่ไหมนะ ใครเป็นคนตั้งไอวอลขวางเขาใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นไงนั่นไงมาแล้ว ระวังดีเด้อ ระวังอีกคนหนึ่งจะเข้าจะนี่อีกคนหนึ่งเข้ามาด้านหลังแล้วเห็นไหม นี่เข้ามาแล้ว นี่กระโดดมาแล้วอีกคนหนึ่งกระโดดมาเด้อ นั่นมาแล้วอ้าวเตรียมตัวรอ นี่เสื้อแดงนี่ ระวังเสื้อแดงเด้อ มันมีคนหนึ่งให้คนหนึ่งล่ออีกคนหนึ่งจะเข้ามาจาก อีกฝั่งหนึ่ง พอเห็น นั่นเห็นไหม ระวังหมอกเออ
พี่มาลงเข้าไปช้าเลยนะพี่
ต้อง ค่อยๆลงไปค่อยลงไปเพราะว่าเขา
พี่ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวผมลงไปตาม
ไม่หนูตามพี่เขาไป หมอกจะไล่ไงเนี่ย โอ้โหหมอกไล่ครับ โอ้โห
โอ้ ย
เขาโดนยิงนะย่อยยับย่อยยับย่อยยับของจริงของจริง
เมืองไทย
เพราะว่าปกติ คนเสื้อขาวจะเข้ามาก่อน มังกรยิงคนเสื้อขาวให้ ล้มก่อนเนี่ย เล่นแบบโถมให้เราอยู่ข้างนอกเด้อ เราจะได้มองเห็นเขาด้วยเราไม่ต้องอยู่ในอาคารนะ ถ้าเขาเล่นแบบโถมนะ เราต้องเห็น
เล่นมาถึงก็เล่นชายสายชาร์จก็นี่แหละ
มาชมกันครับโอ้โหตอนนี้โดนนำไป4-2ครับ
พี่เราไม่ต้องอยู่ในอาคารพี่
ไม่คือเราอยู่ในตำแหน่งที่เรามองเห็นเขา คือเดี๋ยวพวก สองคนนั้นมาแน่นอนเพราะสองคนนั้นใจร้อน
อยากชนะไง
สองคนนั้นใจร้อน มาแล้วเห็นไหม นี่มาแล้วมาแล้ว สองคนนั้นเนี่ยใจร้อนไง อยากปะทะ โอ้โห จะใครยิงใครครับดูเอาครับ
พี่ระวัง
โอ้ โอ้
โอ้เล่นโถมเลยอ่ะ
เนี่ยเขาใช้สูตรนี้ไง โอ้โหย่อยยับย่อยยับ
เก็บทีละคนพี่ฝ่ายแบบ เก็บนัดเดียวไม่ได้ต้องเก็บทีละคนน่ะ
โอ้โห โดนครับโดนไป5-2ครับ เจอแบบสูตรเล่นโถมเนี่ยสูตรเนี้ย สูตรแบบรุมเลยอะวิ่งรุมมาทีเดียวเลยสองคนสองคนเงี้ย
ไม่ขอถนัดยืดเส้นยืดสาย ถ้าถนัดหนูถนัดแต่แบบนอนวันเนี้ย โคตรถนัดเลยอะ
มีแบบมาเมื่อยครับเส้นตึงเส้นตึง นี่ครับมีการถ่ายเส้นตึงครับ เอามาชมกันต่อครับโอ้โหตอนนี้โดนนำไป 5-2ครับ
วิเดอะโคกทองตีนไทยทำเป็นเก๋ามากเดี๋ยวมึงได้โดนตีนไง
เอาไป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  มาแล้วมาแล้ว เพราะว่าสองคนนี้เขาจะเล่นแบบโถมไงเขาจะเล่นแบบประชิดไง เขาจะไม่ให้เรายิงแบบระยะไกลได้ไง ออกไปข้างนอกก่อนลูกตั้งแล้วออกไปข้างนอกเลย ตั้งไว้แล้วกระโดดล่อออกไปข้างนอก เอา เราไปยิงจากด้านหลังนะ มาแล้วมาแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น นี่เอาไปช่วยพี่ไผ่ยิง ยิงไปเรื่อยๆช่วยพี่ไผ่ยิงไปเรื่อย ช่วยพี่ไผ่ยิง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  จุกศูนย์ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยยิงยิงยิงให้เขาเสียหลัก อ้าว
โอ้ย
โอ้ย่อยยับย่อยยับ
ไปฝึกมัน
ย่อยยับย่อยยับของจริงของจริงเอากระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อยฮึกเหิมฮึกเหิมหน่อย พี่ไผ่ไปฉีดวัคซีนมาเป็นยังไงบ้าง อดทนไว้อดทนไว้ <laughs>
พี่ไผ่ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
พี่ไผ่กำลังตั้งใจเล่นอยู่ พี่ไผ่ว่าโอ้โหตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอ6-2สักทีพี่ไผ่ว่างี้อ่านมาละเห็นไหม โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหของจริงของจริงของจริง โอ้โห เป็นไงครับราชา
ก็ตึงมืออยู่แค่นิดเดียวอะ
โอ้โหของจริงของจริงของจริง โอ้ย
ยังไม่มีใครล้มราชาได้สักที
โอ้ย
มันต้องตึงมือกว่านี้
อ้าวเดี๋ยวแก้มือเดี๋ยวแก้มือ
เช่น IUO โอ้มีรถด้วย
โอ้โหเอามาชมกันต่อนะครับนี่คือการแข่ง 2-2 อีกแล้วครับ นี่การแข่งอีกแล้วครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับโอ้โห
มาดิ มาดิ
น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับโอ้โหและพี่ไผ่สุรครับโอ้โหยิงรถครับยิงรถครับเมื่อกี้ครับ โอ้โหใจร้อนครับใจร้อนครับ โอ้โหถนนยิงเอายิงเอาเลยครับ โอ้เล่นรถกันครับ <laughs>
เล่นรถกันมันเลย
พี่ไผ่ขี่รถ <laughs> คนบอกอ่ะไงจะแข่งไม่แข่งเนี่ยไปยิงรถกันอยู่นั่นแหละขี่รถเล่นอยู่นั่นแหละโอ้โห โอ้โหด่านนี้มันเฮ้มันมีรถไอ้คาบัมให้ขี่ด้วยเมื่อกี้
ด่านนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยศูนย์
คลานเลยใช่ไหมคลานครับ อ๋อยิงกับพี่ไผ่สองคนดิ มีการวิ่งมาดูน้องมังกรอีกอ้าวพี่ไผ่ขับรถ
ไม่ได้ภัยคนอื่น
อ้าวเหรอ
เฮ้ยพี่ผมจะตายหนักอย่าง
มังกร นี่ไงพี่ไผ่มาแล้ว อ้าวขี่รถอีกแล้ว <laughs> โอ้โหนี่การแข่ง 1-1 เอ้ยแข่ง 2-2 ครับ ขี่รถเล่นชิวๆครับโอ้ยพวก พวกไอ้
เอา
อ้าตาย <laughs> โอ้ย
โอ้
ของจริงของจริงของจริง
ยอยากรู้
โอ้สองคนนั้นว่าเอาไงกันแน่เนี่ยเขาว่างี้เลย เอายังไงเนี่ย ตกลงยังไงจะแข่งหรือจะยิงหรือจะเอ้ยอะไรจะแข่งหรือจะขี่รถเล่นนะฮะ
พี่ไผ่มาเอาดีๆป่ะพี่ไผ่ป่ะเดี๋ยวเราแพ้อีกป่ะพี่ไผ่เอาดีๆเอาดีๆนะ
<laughs> น้องกรว่าเราเอาจริงเอาจริง สักทีเนาะเขาว่าน้องกรเขาว่า โอ้ยโอ้ยขยับ นิ่งละ อ้าวไปเลยครับ
เอาเขารู้ได้ไงอ่ะโอ้โกงอ่ะโอ้โกง
โอ้ อ้าวอ้าวโอ้โหเอามีการ ทำท่าลิงใส่ครับโอ้ทำท่าลิงใส่โอ้ยโอ้ย
ชนเลย
<laughs> ด่านนี้มันมีรถด้วย
แตกหนึ่ง พี่ไผ่ชนเลย
เมื่อกี้นะ
ใครทำน้องมังกรชนเลย
เอาชน ก็ตายเหรอ โอ้โหไม่ต้องยิงอะไรเงี้ยขับรถชนอย่างเดียว อ๋ออันนั้นวิ่งหนีครับวิ่งหนีครับ
พี่ไผ่
โอ้ โห แทบจะไม่ใช่การแข่งแล้วเนี่ย แทบจะเป็นการขี่รถเล่นนะเนี่ย เธอบอกเอ้ยเอาไงกันแน่วะเนี่ย
พี่ปะพี่ปะเฮ้ยแล้ว
นานอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โอ้ โอ้กระเด็นโอ้ โอ้ของจริงของจริงของจริง อันนี้แทบจะไม่ใช่การแข่งซะละ แทบจะไม่ใช่การแข่ง2-2ซะละ น่าจะเป็นการแข่งขี่รถ <laughs> ขี่รถชนเลย ไอ้คนนั้นบอกไอ้คนนั้นกำลังทำท่าใส่มังกรอยู่ พี่ไผ่ตามมาสอยกระเด็นเลย
เงี้ยว
<laughs> ไปไปไปครับจนเสมอกัน 1-1 เลยครับ
เอาพี่ไปขี่รถอีกแล้ว
<laughs>
มาดิ
อ้าวขี่รถเหมือนกันครับ
มาดิ
โอ้ กระเด็นกระเด็น
พี่ไผ่ช่วยด้วยเขาอยู่ตรงนี้
เอาเมื่อกี้ชนกันกระเด็นเลยเหรอมังกร
ตา
ย่อยยับย่อยยับย่อยยับ
โอ้ย หรือว่าจะไม่ใช่เหตุการณ์
แต่พ่อดูแล้วเขาไม่เก่งเลยนะเนี่ย แต่เราไม่ตั้งใจเล่นเอง โอ้โหของจริง
มาพี่ไผ่อาตั้งใจเล่นอันดีๆเอาพี่ไผ่มาละ
เขาบอกว่าเอายังไงกันแน่เนี่ยตกลงมาแข่งหรือจะขี่รถเล่นเนี่ย
มาไปท้าพี่ไผ่เลย
เอาไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ด่านนี้มันด่านอะไรมันมีต้นซากุระเลยนะเนาะ เออมันเป็นด่านใหม่ดีเออมีรถอีกแล้ว ไปไปเอายิงเลยทีเนี้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอาพี่ไผ่ยิงได้หนึ่งคนละ เอาพี่ไผ่ขี่รถอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วขี่รถอีกแล้วครับน้องมังกรทองครับ เอาอยู่ไหนครับ เอาบังขี่รถไล่ชนเขา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถยางระเบิดแล้วนะ โอ้ยของจริงของจริง โอ้ทางคู่แข่งบอกอะไรเนี่ย มาท้าแข่งนะเนี่ยไม่ได้มาท้าขี่รถเล่น
ท้าขี่รถเล่น
คู่แข่งบอกว่า ผมน่ะเป็นนักแข่งนะว่าเงี้ยเออนักแข่งอะเจอรถกระเด็นเลยอะ อย่าบอกนะวิ่งไปหารถอีกแล้วเนี่ย นั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหวิ่งมาสองคนเลยมาหามังกรอ่ะ อ้าวอ้าวอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้า
อ้าว
<laughs>
ย่อยยับย่อยยับ
เออ ถ้าหนึ่งโหหนูมีตั้งกี่
อ้าวไปไปไป
เฮ้ยพ่อหรือเขาล่อเราให้เราสนุกก่อน พี่ไผ่อ่ะคราวนี้เอาดีๆ
พี่ไผ่บอก พี่ไผ่เอาจริงแล้วว่างี้แหละ แต่น้องมังกรยังไม่เอาจริง เห็นรถก็วิ่งไปขี่แต่รถนั่นจะขี่รถอยู่เลย เออนี่ด่านใหม่เนาะ โอ้ขี่รถมาแล้วนั่น
เขาสร้างมาจากบัตรอันนี้ไงแต่หนูมีอยู่แล้ว 3-4 ใบ หนูเก็บเอาไว้ทุกฤดูกาล
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยกระโดดมาไม่ได้นะกระโดดอย่างนี้
เคดูหนู
มาโอ้โหตีลังกาเลยนะเนี่ยไอ้คนหนึ่งอะไรเนี่ย เอาหมอกเออ
เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไอ้คิด เอา ไปฝั่งหนึ่งเออเอา โอ้เรียบร้อยครับโอ้โหลูกชาร์จครับ โอ้โหกระเด็น5 เมตรครับของจริงครับของจริงนะครับของจริงครับ โอ้โห มันก็บอกว่าอย่าให้น้องมังกรเอาจริงนะค่ะ เจอลูกชาร์จเลย เจอลูกชาร์จกระเด็น5 เมตร อ้าวอ้าวไปไปไป ทางโน้นบอกผมเป็นนักแข่งนะพ่อเออนักแข่ง นักแข่งก็นักแข่งสิ เออช่วยด้วยช่วยด้วย เอ้ยนั่น เห็นรถไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เห็นรถไม่ได้เลยจะขี่แต่รถอย่างเดียว เขาเป็นนักแข่งนะคนอื่นนะคนนั้นนะ เป็นนักแข่งภาคใต้นะพี่ก็ว่าเป็นแข่งภาคใต้นะ นักแข่งภาคใต้บอกเฮ้ยระวังเขากระโดดมาเลยนะเฮ้ยก็ตั้งไอโบแล้วใช่ไหม ระวังอีกคนหนึ่งเข้ามาเด้อ เป็นนักแข่งภาคใต้นะ
อ้าวพี่ไผ่เก็บ
เป็นนักแข่งภาคใต้นะเจอราชาฟรีไฟ ตายเด้ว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 
ตีปืน
ตอนนี้ก็คนมาท้าแข่งเยอะมากนะครับ อยากลองฝีมือเขาว่างี้ครับอยากลองฝีมือ ไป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  โอ้เห็ดเยอะมากเลยนะ แถวนี้ไม่เขาไม่กินเห็ดกันหรือไงเนี่ย เออด่านนี้น่าเล่นดีเนาะ มันมีต้นไม้ด้วยมีรถให้ด้วย โอ้โหพี่ไผ่กระโดดอย่างสูงอะ ครับผม พี่ไผ่กระโดดอย่างสูงเลยอะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียมตัว เตรียมตัวสอยให้ร่วงเหมือนมะม่วงตกจากต้นตาล มาแล้วมาแล้วนั่น มาแล้วมาแล้ววิ่งแล้ว อีกคนหนึ่งเด้ออีกคนหนึ่งอยู่ไหน
เก็บผ้าสวยไม่สวย
อ้าวของจริงของจริงของจริง
ไม้สองตัวเลย
อันนี้เรามาเจอกับนักแข่งภาคใต้นะครับเนี่ยครับ นักแข่งภาคใต้ครับก็มาแข่งกับน้องมังกรนะครับ บอกว่าพ่อขอเล่นเชิงตึงนะพ่อ บอกว่าครับเชิงตึงก็ได้ครับ ว่าผมเป็นนักแข่งภาคใต้นะพ่อครับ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  พอมาแข่งปั๊บพ่อน้องมังกรขี่แต่รถเลย <laughs> โอ้โหจะเล่นเกมมันจะขี่รถเนี่ย นั่นอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เอามาแล้วมาแล้ว
เอาไปขัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหยิงรถครับยิงรถครับ รถระเบิดครับโอ้โหรถระเบิดของจริงครับของจริงนะครับ โอ้ยิงรถครับ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนอีกคนหนึ่ง โอ้ย โอ้โห ของจริงของจริง โอ้โห โอ้ของจริงของจริงของจริงกระเด็นกระเด็นไกลกระเด็นไกล15
มันเป็น โคตีไทย
เมตรของจริงของจริง
มันโอนไปไทย
นี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ เอามาชมกันต่อนะครับตอนนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ มาแข่งครับกับนักแข่งภาคใต้นะครับ นักแข่งภาคใต้นะครับเชิงตึงครับเล่นเฉียบเชิงตึงนะครับนักแข่งภาคใต้ครับ
ตายอ่ะตาย ตายตาย
โอ้โหนี่น้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟรีไฟและพี่ไฟสุดหล่อครับโอ้โห กำลังมันนะครับกำลังมันครับแข่งกับนักแข่งภาคใต้นะครับน่าเห็นรถไปแล้วครับขี่รถอีกแล้วครับ โอ้โหจะแข่งหรือจะขี่รถเนี่ย ชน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 โอ้ยใบขับขี่ไม่มีนะตำรวจจับนะ เอ๊ะแน่นไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วโอ้โหวางเขายิงครับวางเขายิงระเบิดนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ยเห็นรถไม่ได้เลยนะครับน้องมังกรทองเนี่ย เล่นดีๆหน่อยเล่นตั้งใจเล่นหน่อยครับ เขาเป็นนักแข่งภาคใต้เลยนะครับนี่แข่งภาคใต้เลยนะครับ โอ้ยเขาบอกว่าพ่อเล่นเชิงตึงนะพ่อครับครับครับ น่านน่านน่านเต้นอีกเต้นอีก โอ้โห เอามาแล้วครับมาแล้วครับเต้นอีกแล้วครับเต้นอีกแล้ว อ่าน น่าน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 มัวแต่เต้นคลานเลยว่ามัวแต่เต้นครับ คลานเลยครับมัวแต่เต้นครับ โอ
พี่พายระวัง้
ตอนนี้เหลือพี่ไผ่คนเดียวครับ โอ้โห อ่านมาแล้วครับมาแล้วอันนี้เหลือ1-1ใช่ไหม อ้าว1-1ครับ
ไม่คนหนึ่งดาว ลูกประคึกประคงตีนไทย
เอานะครับมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับลุ้นกันครับ จะได้กินมะม่วงจากต้นตาลหรือเปล่าครับมาดูครับ หรือจะได้กินมะม่วงตกจากต้นมะพร้าวครับ โอ้ <laughs> ย่อยยับย่อยยับโอ้โห
โอ้ ย
เกือบได้แล้วเมื่อกี้
เกือบได้
โอ้โห 6-4ครับเอาต่อครับต่อครับต่อครับ